สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคน ตกบ่ฮอดหานาทีพี่น้องจ้ามื้อเช้านี้ยังดีๆอยู่เลยจ้า ตอนนี้ น้ำท่วมจ้าพี่น้อง ท่วมแถวเฮือนนี่แหละพี่น้อง ตกข้าวเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ยพวก
ตามไปแล้วเขากินข้าวกันที
พี่น้อยสองตัวนี่พี่น้อง
เดี๋ยวเจ๊ผมเดี๋ยวจะไปห้องคุณได้
ตกข้าวเดียวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดสิบนาทีซ้ำ ถ้าตกอีกมื้อแรกนี่สงสัยสิท่วมหมดแหละแถวหน้าบ้าน สิท่วมบ้านปากซองพี่น้องเอ้ยคันตกแห้ง แถวก่อนก็ท่วมแถวทางแถวนอก เออ พี่น้องน้องแบ่งไปตึกเบ็ดได้ปลาดึกได้ปลาดึกได้ปลากดพี่น้องจ๋า ปลา ตัวใหญ่แท้ลูกอันนี้ ปิ้งบ่ป้าได้ปิ้งแล้วมื้อแรงนี่
เบิ้ง เอาลงหลิลงหลิ
ปอปรากฏยังมีเสือ
ปรากฏปรากฏ
อยู่ในสายลุงนะ ในน้องบ่แม่ อ้าวมันไปตื้อเข้าไปได้วะ
ไม่พอมันใส่เบ็ดกบ
เออ ใส่เบ็ดกบแล้วอันนี้มันได้บ่
เออแล้วมันติดปลา
เอาไก่เอาไก่
อืม
เอาไก่
จะได้ไข่เข่าอีแม่แม่ ป้าแม่เอ้ย
เด็กเอาตรง
ถ่วมอีนี่บ่เข่าเจ้านี่นะพวก ป้าน้ำท่วมอีบ่นี่ เข่าไม่เฒ่าพี่น้อง
น่าจะได้
แม่มันสิบ่ล่มอีบ่เข่าเจ้านี่
โลกนะฮะมองเนี่ย
เสียงหนักเราจ้า
เขา
เสียงกบ
เสียงป่า
อ้าวป้าคือ
กบกับบ่มี
เสื้อกบหลายแท้ๆเฮาวะ
มันบ่ถือ
อย่าเฮ็ดแบง
อืม
เด็กกบสองโต
สงสัยมันติดปลาเลยเนาะ
ตะโกนเอามาปิ้ง
บางก้อนมันเป็นแบบไหน
นั่นเราบอกว่าซื้อมากินแล้ว ปลาขอกันยัง
เอาไปแบบนี้ทุกวันก็คง
ปิ้งปิ้งเนี่ยเป็นตากินอยู่ปลานี่นะ
บ่ตก
บ่
แกงแกงเส้นหน่อไม้ส้มนะ
อืมเออคันแกงใส่อันน่ะอันน่ะพอเนื้อมันอยากจางเนาะเฮาว่าเนาะ
พอปลาจางชื่อ
แซ่บ โอ้ยแกงปลากด
จะมันมา
เออ
ปรากฏยังคือมีหนูอ่ะ
อ่ะปลากดนี่จะมีหนวด ปลายังมีหนวด
ปลาดุกสิ
ปลาดุกก็มีกบก็มีมันบ่ได้จับ
ปรากฏอีหยังคือมีหนวด
ปุ๊กเออปุ๊กไก่แม่แน่
เฮ็ดหยังเฮ็ดโทรศัพท์นะ แต่มันเป็นหยังมันคือบ่ได้วะ เนาะ
ไปดับไปให้แม่
อืม
ไม่พอเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง ไปเบิ่งแน่
โทรศัพท์บ่ได้พี่น้องจ้า
มันจะเป็นหยัง
คือเป็นนะนี่วะ
จับบ่า
เติมเงินแล้วพัดลิ้นบ่ได้เนาะ คุ้มให้ <laughs> คุ้มให้ปลุกลูกเคยพี่น้องเอ้ย
นอนแล้ว
ไปอ่างพ่อบ่ ลูกชายเจ้าตึกตึกปรากฏให้พ่อกิน พ่อมึงนอนไปไง พ่อนอนซ้ำ พ่อสลบละ เด้พ่อสลบ อืมบัดนี้ให้กระโปงครัวคักแล้วบัดนี้
มันจะไม่
เอาไว้ให้เราเบิ่งตั้งหน่อยเราก็เห็นคลิปดอก
ไปเอาปรากฏ
จะมีเปลี่ยนหยังนอนเผา มีว่าเฮ้ยบ่ได้สิตื่นวะมีวะบ่มี เพิ่นอันนั้นพี่น้องเมื่อคืนนี้มาเดึกแน่แล้วก็อากาศพี่น้องเออเป็นใจเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่
ก็เลย
แม่
เขาไม่เฒ่าน่ะติพี่น้องเอ้ย
ยามเขาอยากนอนนะเขานอนในหนาเดียว
นอนในไส
นอนในเตียงจัดเสียงนั่น
เออนอนแล้วแล้วสิเป็นหยัง จะสินอนแทนแม่บ่ เตียงตัวเราเรื่องสิอยู่ไผเด้พี่น้อง ไม่เฒ่าก็คุ้มแม่แต่ลูกเคยตื่นอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าให้แปลงโทรศัพท์ให้โทรศัพท์เติมเงินและหลินบ่ได้พี่น้องจ้า
รับเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เบาไก่เพิ่นแปลงให้พี่น้องเพิ่นยังบ่ตื่นอยู่ ย่านเพิ่นนอนบ่อิ่ม ถ้าเพิ่นตื่นก่อน น่าไดตั้งนะ บ่ ตั้งหน่อยมันไปเฮ็ดน่าไดตั้งหน่อยนะ
ปรากฏ ปรากฏ เอาพี่น้อง
อ๋อเห็นเสี่ยว เห็นเสี่ยวว่าวแล้วก็ยิ้มเลย เสี่ยวเพิ่นพี่น้องจ้า โอ้ย น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ย ท่วมหน้าบ้านเลย หมู่น้องแบงพี่น้อง พากันโหมมาเบิ่งกับเพิ่นเขาสิคิดว่าเพิ่นตึกปลาได้อยู่แถวนี่แหละ ดีใจได้พี่น้องเอ้ยปลาขาวไปไหนไปลูกปลามันหนาวปะ ปลาปักละ เขาไปอยู่ในผู้ลูกไปไป เอาไปล่างแล้วก็เอาไว้แกงมือแรงไว้ พ่อมึงมากเลยนะปลาดุกนะ บ่เป็นปลากดนะ บ่ไก่มากเลยพี่น้องเอ้ย พวกปลากบปลากดอิหยังนี่เพิ่นมากิน ตกมาอีกแล้วพนเนี่ยมันสิท่วมอีกแล้ว พายุเข้าพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าแจ้งเนาะมื้อนี้มื้ออื่นบ่ฮอดมื้อใดนี่แหละแล้วเรื่องหูแต่ว่ามื้อนี้ก็ตกมื้ออื่นก็ตก
จะไม่ต้องคนดึงกว่าจะดึงก็เมื่อกี้คนดึงบุกขึ้นเลยได้
แม่นบ่ลูก มีคนติดแม่แล้วหนึ่งพี่น้องจ้า
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งจ้าพี่น้อง
สบายดีปะลุง
ยังก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ให้ติดแม่แห้งวะ คนสวยติดแม่ไหมจ๊ะ สินอนนำแม่บ่มื้อนี้
อืม
ฮะ
นอนเจ้า
เพิ่นว่าสินอนนำแม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ช่องเก้า
มื้อนี้นอนสองคนพี่น้องน้องแบงค์น่ะนอนน้ำเถาพี่น้องจ๋า
什么什么是
จะมีนอนน้ำแม่ต้องไปอาบน้ำเนาะน้ำเพิ่นอาบเนาะ
是是是是是
ฝนตกพี่น้องจ๋าฝนตกจนฮอด
คำ
ค่ำพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ตกเด้อพี่น้องน้ำอันอยู่หน้าเฮือนเฮาท่วมหมดเลยพี่น้องจ๋าไผแพงแม่วะไผแพงแม่เอาบ่ได้แม่ไผแพงแม่
เฮา
นี่เฮาอีกได้
ซื้อเฮา
เฮา จะซื้อเฮาบ่โอ้ยมีไอ้ทองปั้นอีกโอ้ยพี่น้องไอ้ทองปั้นเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
คือเปรียบมาเมื่อกี้นะ
ทั้งตีงพี่น้องไอ้ตีงแห้งแห้ง
โอ้ยติ้ง
โคตรขี้ดื้อบางเทื่อก็ยับมาทางนี้เทื่อก็เบี้ยวมาทางนี้พี่น้องจ้าโอ้ยเราเรื่องนอนนอนได้กับพิษพี่น้องเอ้ยสินอนขวากับพิษนอนซ้ายกับพิษลูกสาวกับแม่คือกันบ่พี่น้องคือกันบ่ลูกคือกันบ่นอนน้ำแน่นอนน้ำแน่เพลงสมีเด้เพลงแม่เยอะ
ต้องหาเจอ
เขาบ่มีพ่ออยู่ได้เยอะ
ไม่รู้
ให้พ่อมาบ้านบ่ให้พ่อมาอยู่บ้านบ่
โอ้
เฮาอยู่กันจักแม่ลูกตอนไหนได้น้องก็เป็นสี่แม่ลูกนะเฮาเนาะยิงผู้นี้ยิงสองซ้ายสองสมีแม่นบ่ผู้
ยิงสองใส่สองใช่ปะ
เอ้าน้องกับแบ่งกับผู้ชายเจ้ากับแม่กับผู้หญิงตั้งและซื้อให้น้องนะ
ไม่รู้
ถ้าเป็นผู้ชายสิตั้งชื่ออะไร
บ่ฮู้ยังบ่มีชื่อ
เมื่อคืนนี่พี่น้องอันเราเรื่องขอโทษเด้อพี่น้องที่ว่าที่ที่ว่านอนเนาะนอนว่าวเพราะว่าเวลานั่งนะท้องแล้วเรื่องนะมันมันขึ้นนอดเทิงเลยพี่น้องจ้าแบบใกล้สิคลอดประมาณทิศหนาพี่น้องแต่ถ้าหมอนับนะวันที่เท่าไหร่วะวันวันที่เก้าเดือนสิบแต่แต่ท่านหมอว่าก็น่าจะบ่ฮอดพี่น้องเพิ่นว่าน่าจะแม่เก้านี่น่าจะประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดอาทิตย์แต่เดี๋ยวนี้ได้สามสิบหกอาทิตย์แล้วพี่น้องใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วเรื่องกะคลองมือคลองวันเลยเนาะเพราะว่าออกออกได้นี่กะสามสิบหกหาสี่สิบอาทิตย์พี่น้องถ้าแม่เก้านี่กะประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดเขาเจ้าว่าแต่กะคลองไปอีกพี่น้องจ้าคลองคลองลูกไส้หลาพี่น้องเอ้ยเอาผู้นี้กะสิพ่อแหละเมื่อยพี่น้องเมื่อยแล้วกะภาระเฮากะหลายเนาะเฮาผัดต้องหาเงินอีกมาเลี้ยงครอบครัวอีกแล้วก็เลี้ยงลูกอีกเนาะเฮาสี่ผู้เดียวนี่กะสามเลยพี่น้องเอ้ยถือว่าถือว่าโอเคแล้วเนาะถือว่าพอละ
พี่
อืมอิหยังเนาะจะมีจักปีแล้วลูก มื้อนี้เพิ่นขาดโรงเรียน พอฝนตกแล้วก็
เลขหนึ่งแล้วก็เลขศูนย์
ตอนแรกก็บ่ฮู้เนาะว่าอาจารย์เพิ่นให้พักแต่ตอนแลงๆมาแล้วก็เขาเจ้าว่าอาจารย์ให้พักให้พักฝนตกเนาะถ้าฝนตกนะตอนเช้านะบ่ต้องมาเพิ่นบอกนักเรียน เพราะว่าอัน อาจารย์ก็คือสิมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะเพิ่นก็ขี่รถจักรไปคือกันเนาะแม่นบ่ลูก เพิ่นก็ขี่รถจักรบ่ลูก แม่นละเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเสมีก็คือแม่อยู่ได้เบิ่งไปเบิ่งมาเนาะ
บ่คือนะ
อ้าวว่าบ่คือลูก จะคือไปซะ คือหนาใหญ่เด้ซะ นี่เฮาหนาใหญ่คือกันบ่แม่นบ่ แพงเด้ก่อน
ประมาณนี้
ก่อนคำอีแม่นี่นะ คนอีหยังใส่ได้แต่แต่ อยากได้หยังเกาะเมื่อกี้นี่
ได้
อยากได้สกูตเตอร์พี่น้องเอ้ย
รถชีพ
แม่ว่าปีหน้าก่อนแม่ว่าให้ใหญ่ก่อน อีกอย่างกะ
ประมาณนี้นะคะ
น้องกะสิเกิดมาพี่น้องภาระก็ยังหลายก็เลยแบบ บ่ทันซื้อให้เพิ่นว่ะ
สิบ
แม่นบ่ลูก แพงแม่เยอะ เอาละพี่น้องเราเรื่องก็สิไปอาบน้ำแล้วจ้ะพี่น้อง
อยู่เฮือนเดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่ง
มื้ออื่นเราเรื่องบ่ฮู้ว่าสิได้ลงห้านหรือบ่เพราะว่า
อยู่เฮือน ถ้าสิเขียนให้เบิ่ง
ย่านฝนตกลงไปกะ ยากก็พี่น้องเอ้ยห้านก็ยังมีบ่อนหัวแล้วก็ ลงไปก็ยาก บางเทื่อก็บ่มีคนเนาะยากยากยากว่ามันบ่มีคนแล้วเฮาก็ต้องได้ไปนั่งไปนั่งแล้วบัดนี้แล้วเรื่องผัดไก่สิคลอดแล้วมันหลดเจ็บหน่วงๆอยู่เทิงแล้วก็เลยว่า บ่ลงพี่น้องใกล้ มันถึงช่วงพักผ่อนแล้วเนาะเฮาก็มือลงมือบ่มือได้ฝนตกก็บ่ลงพี่น้อง เอาละพี่น้องจ้าเราเรื่องสิได้ขอลาก่อนเด้อคืนนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนอนหลับฝันดีเมื่อสุขสุขคนเด้อจ้า
จัง หยุด
รักษาสุขภาพเนี่ยเด้อจ้า
หยุดถ้าสิเขียนให้เบิ่ง อยู่เฮือน
ไผลูก
เด้ยเฮาสิเขียน
ไผนี่อืมน้องแบงค์มาลูก
อยู่เฮือน อยู่เฮือน
พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขสุขคนเด้อ
สบายดีปะลุง
สบายดีจ้า